ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ประกาศรับสมัครบุคคลภายนอก เพื่อบรรจุเป็นพนักงานพัฒนาธุรกิจระดับ สี่ ปฏิบัติงานประจำสาขา และสำนักงานธกสจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหางานอยู่นะครับ วันนี้ธกสประกาศรับพนักงานนะครับ ซึ่ง โดยประมาณเนี่ยนะครับ หกร้อยสามสิบ อัตราด้วยกัน โดย ไปปฏิบัติงานใน สี่ ภูมิภาคนะครับ สำหรับตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งพนักงานพัฒนาธุรกิจระดับ สี่ นะครับ ปฏิบัติงานทางด้านสินเชื่อตามวิธีปฏิบัติของธนาคารนะครับ เช่นการขึ้นทะเบียน การเป็นลูกค้า การวิเคราะห์วงเงินกู้ การตรวจสอบและจัดทำหลักประกันเงินกู้ การจำนอง การไถ่ถอนจำนองและนิติกรรมอื่นๆ ปฏิบัติงานทางด้านบริหารจัดการหนี้ตามวิธีปฏิบัติของธนาคารเป็นต้นนะครับ ทีนี้ ประมาณจะประมาณการจำนวนที่จะรับในครั้งแรกเนี่ยหกร้อยสามสิบ อัตรา โดยภาคเหนือรับ หนึ่งร้อยหก อัตรา ก็ได้ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์ สุโขทัย อุตรดิตถ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี กำแพงเพชร และพิจิตร สอง ภาคอีสานจำนวน สามร้อยยี่สิบเก้า อัตรา ได้แก่จังหวัดขอนแก่น อุดร หนองคาย หนองบัวลำพู เลย สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม บึงกาฬ นครราชสีมา สุรินทร์ ชัยภูมิ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ อัตรา ก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพ พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี ชัยนาท นนทบุรี ปทุมธานี อ่างทอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สมุทรปราการ สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ภาคใต้ สี่สิบห้า อัตรา ประกอบด้วยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สงขลา นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสตูล นะครับ ใน สี่ ภูมิภาค ทีนี้คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเนี่ย อายุไม่เกิน สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ นับถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้ หกสิบห้า และต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า จากสถาบันการศึกษาที่กพรับรองภายใน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจบปริญญาตรีทางด้านการเกษตร วิทยาศาสตร์เกษตรและเทคโนโลยี ศึกษาศาสตร์เกษตร ครุศาสตร์เกษตร คอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ คณิตศาสตร์ สถิติ พัฒนาชุมชนและสังคม การบริหารการคลัง นโยบายสาธารณะ เศรษฐศาสตร์ บัญชี บริหารธุรกิจ บริหารรัฐกิจ การตลาด การจัดการทั่วไป สหกรณ์ รัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ โดยธนาคารจะพิจารณาคุณวุฒิการศึกษาเทียบเคียงตามการรับรองคุณวุฒิของสำนักงานกพนะครับ และจะต้องมีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์และใบอนุญาตขับรถยนต์ นะครับ ซึ่งยังไม่หมดอายุภายในวันที่สอบสัมภาษณ์ ก็คือจะต้องสามารถขับรถจักรยานยนต์และรถยนต์ และก็มีใบอนุญาตขับขี่ด้วยนะครับ จะต้องนำมายื่นในวันที่มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ หากเกินวันที่ธนาคารกำหนดจะถือว่าเป็นผู้ไม่มีคุณสมบัติถูกต้องตามประกาศ การรับสมัครเนี่ยคุณผู้ชมสามารถสมัครได้ ทางเว็บไซต์นะครับ ที่เว็บไซต์ บี เอ เอ ซี ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ โดยคุณผู้ชมระบุตำแหน่งที่ต้องการสมัคร พนักงานพัฒนาธุรกิจ ระบุประเภทบุคคลภายนอก ซึ่งคุณผู้ชมสมัครได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่ สิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูที่ ประกาศธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ในเรื่องการรับสมัครบุคคลภายนอก เพื่อเป็นพนักงานพัฒนาธุรกิจระดับ สี่ ปฏิบัติงานประจำสาขาและสำนักงานธกสจังหวัด ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ